สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ แปลงที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ วิวท้องทุ่งนานะคะ ฝั่งตรงข้ามและแปลงนี้นะคะยังโดดเด่นด้วย ที่ดินทำเลที่ติดถนนสองด้านนะคะ เส้นนี้ก็คือทางสาธารณะนะคะ และด้านหน้าก็คือถนนลาดยางนะคะ แปลงที่ตุ๊กนำมาชมวันนี้นะคะ แปลงนี้ค่ะอยู่ติดคลองแอนค่ะ เป็นท้ายแปลงของคลองสิบกมเจ็ดนะคะ ซึ่งเราสามารถขับรถ จากคลองสิบกมเจ็ดนะคะ มาหน้าปากซอยนะคะ เข้ามาถึงจุดนี้ก็ประมาณสักกิโลนึงค่ะ ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่สองไร่สองงานนะคะ หรือ หนึ่งพัน ตารางวาค่ะ ราคา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ซื้อสดหรือผ่อนได้ค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสำหรับแปลงนี้นะคะที่เราประกาศขายนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ บ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ จะปลูกผัก ทำเกษตรแบบผสมผสานทำบ้านสวนเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ก็หักระยะล่นประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะคะ โซนที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านก็จะเป็นโซนด้านนี้ค่ะ ส่วนโซนด้านหน้าก็อาจจะเป็นขุดบ่อเลี้ยงปลาทำการเกษตร ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้ หรือพืชผักต่างๆอะค่ะเป็นต้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินค่ะ ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้เทศบาลหนองเสือค่ะ อยู่ใกล้ตัวอำเภอใกล้วัดใกล้ตลาดนะคะ ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล ใกล้สถานที่สำคัญ สถานที่ราชการนะคะ ใกล้แหล่งความเจริญนะคะ เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้ หรือปลูกบ้านสวน สามารถทำได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วโทรมาหาตุ๊กนะคะ นัดชมที่ดิน ซื้อที่ดิน โทรหาตุ๊กเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ